แบมมี่เกมทีวี
พร้อมไหม
พร้อม
พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
เริ่มเลยค่ะ แบมแบมจะทำอะไรคะ
โอเค จะแกะน้ำตาลค่ะ
ใช้เข็มแกะน้ำตาลใช่ไหมคะ
ใช้เข็มค่ะ อืมอร่อย
ถ้าแตกคือแพ้เลยนะ แบมแบมต้องใช้เข็มสิลูกเดี๋ยว
วางด้วยนะคะ
แต่แม่ว่ามันเหมือนจะแตกแล้วแหละ
นะคะ
ใช่ไหม แตกปะ
หรือกิน
ฮะ
หรือกิน ขอชิม
อือฮึ
ตรงนี้
ลองดูสิ
มัน อืม
เป็นไงบ้างคะ
อร่อยอ่ะ
โอ้กรอบเลยเหรอ
อือฮึ อืม
เป็นไง
อร่อย
กรอบ
อืม
ทำต่อไหม อ่ะ ตอกต่อ จะสำเร็จไหมแบมแบม แบมแบมต้องเอาอันนี้ตรงๆ อันนี้ตรงๆ จับให้ตรงๆ แบบนี้ แบมแบมจับแบบนี้ เอานี้ลง โอเค จับให้มั่นๆ แตกไหม เกือบจะแตกแล้ว
โอ้โห
ลองแกะที่ขอบมันสิ ออกปะ
ได้ไหม
ไม่ได้ ต้องตอก
ตรงนี้ก็ได้
อือฮึ ตอกเลย
โอเค
แตกเปล่า มันร้าวแล้ว ร้าวแล้วเหมือน เหมือนกระจกไหม
เหมือน
ทุบไหม ทุบเลยไหม
น้อง
โอเค ทุบก็แตกเหมือนกระจกเลย
เดี๋ยวก็ตายหรอก
โอ้ตายได้ไง เราไม่ได้เล่น
ตายปลอมๆเฉยๆตายปลอมๆเฉยๆ
สควอตเกม โอเค
เอ๊ะแบบเนี้ย
โอเค
มาเลย
หมดเวลา
อย่า
ทำไงอะ
ยังไม่หมด
แม่ล้อเล่น
โอ้โอ้
สามารถกินได้ โอ้โห เสียง เป็นไง รสชาติเป็นไงบ้างคะ
อร่อย
อร่อยยังไง อร่อยยังไง
เหมือน เหมือนลูกอมอ่ะ
ไหนลองเคี้ยวสิ
และเหมือนขนมปังรสชาติเหมือนขนมปัง
หืม
อร่อยอ่ะ
ไหนฟังเสียงเคี้ยว
โอ้แตก อืม อร่อย อืม อืม
แตกแล้วแบมแบมดู
ฮะ
เนี่ยมันราวแล้วเนี่ยตรงเนี้ย
ต่อเลยเหรอ อืม อร่อยอ่ะ รสชาติเหมือนน้ำผึ้งอ่ะ น้ำผึ้ง กลายเป็นน้ำผึ้งทันที อืม เยี่ยม กินวงกลมแล้วนะ โอ้โอ อย่านะ อย่านะ โอเคค่ะ เหมือนกระจกเลยค่ะ ระวังบาดนะคะ กินต้องแปรงฟันด้วยนะคะ เดี๋ยวฟันผุ อ่า อร่อย เหมือนน้ำผึ้งอะค่ะ แล้วก็รสชาติด้วยค่ะ เมื่อวานฟันหนูหลุดอะค่ะทุกคน หนูเป็นคนดึงนะคะ ไม่เจ็บค่ะ อืม กรอบ อยู่นะ อืม อร่อย อืม อร่อย เอา ที่หนูกินนะคะ มันคือน้ำตาลนะคะ วิธีทำคือ เอาน้ำตาลมะพร้าว มาเคี่ยวให้ละลาย เสร็จแล้ว และเทใส่ภาชนะ หลังจากนั้นแล้วก็ทิ้งไว้ให้เย็น หรือเอาไปใส่ตู้เย็นสักสองชั่วโมงนะคะ พอมันแข็งแล้ว และเราก็เอาออกมากินได้เลย มัน มันอร่อยมากเลยนะคะ ชาติเหมือน เหมือนน้ำผึ้งค่ะ แต่จริงๆมันคือน้ำตาลมะพร้าวนะคะ ไว้วันหลังหนูจะมากินให้ดูไว้นะคะ บ๊ายบาย ฝากกดติดตามช่องหนูด้วยนะคะ